วันนี้พามาชม โรงหนังเก่า ที่เมืองสิงห์บุรี เป็นโรงหนังที่สุดคลาสสิกนะครับ เมืองทองรามา ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เมืองสิงห์บุรี ที่ยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้นะครับ เมืองทองรามา สร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ จากประวัติเดิมนั้นนะครับ เฮียปอกิติพงษ์ตั้งประกอบกิจ ผู้ที่ให้กำเนิดโรงหนังเดิมชื่อว่าคู่รักรามา ก็มาจาก รายได้ภาพยนตร์เรื่องคู่รัก ที่นำมาสร้างครับ ในเวลาต่อมาก็เปลี่ยนเป็น เมืองทองรามา ที่เมืองสิงห์บุรีครับ ในส่วนของ สถาปัตยกรรม เป็นการถอดแบบที่เรียกว่าแบบสกาลาครับ ก็เป็นฉบับมินิ คำว่าสกาลาหมายถึงบันไดโค้งที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกัน ด้านหน้าของ โรงหนังเมืองทองรามายังคงเห็น ส่วนที่เป็นการติดโปรแกรมภาพยนตร์ครับ ที่จะมีการฉาย เราจะเห็นโครงสร้างเดิมที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ มองด้านนี้ก็จะมีความชัดเจนสวยงามนะครับ นี่คือ สถาปัตยกรรม แบบสกาลาที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ของจังหวัดสิงห์บุรี มุมนี้ก็จะเป็นแผงป้ายไฟครับ ที่ติดชื่อภาพยนตร์ที่จะฉาย ที่โรงภาพยนตร์ ผมให้ชมโครงสร้างที่เป็น สกาลาฉบับมินินะครับ ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ที่นี่สร้างตั้งแต่ปี ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ภาพยนตร์โรแมนติกที่ชื่อว่า คู่รัก ที่นำแสดงโดยไพโรจน์สังวรบุตร นวรัตน์ยุคตนันท์ครับ ก็นำรายได้ จากภาพยนตร์ เรื่องคู่รัก มาสร้าง โรงภาพยนตร์ที่ชื่อว่า คู่รัก ภายหลังก็เปลี่ยนมาเป็น เมืองทองรามา เวลามี งานเทศกาลแสงสีเสียง ที่แสงสีนะครับที่สิงห์บุรี ที่นี่ก็จะได้รับการประดับไฟ นีออนที่สวยงามครับ ริมน้ำเจ้าพระยาผมให้ชม มุมที่หลงเหลืออยู่นะครับ นี่คือความน่าสนใจของ การจำลองแบบมินิของ โรงภาพยนตร์สกาลาที่กรุงเทพมหานครมา เพื่อสร้างที่นี่นะครับ เมืองทองรามาที่เมืองสิงห์บุรี ยิ่งมี รถเก่าๆมาจอดอยู่ด้านข้างโรงภาพยนตร์แบบนี้ ยิ่งพาย้อนยุค ครับ พาจินตนาการ ท่านที่มาสิงห์บุรี จุดนี้นะครับอยู่ริมเขื่อน อยู่ริมเขื่อนที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ครับสามารถจะแวะมาชมได้ เช้าๆเดินออกกำลังกายมาชม โรงภาพยนตร์ เมืองทองรามาผมให้ท่านได้ชมที่มีป้ายอีกสักนิดหนึ่งก่อนจะ ชมบันไดโค้งนะครับ ครับเผื่อได้มองกลับไปในอดีตที่ โรงภาพยนตร์นั้นได้ถูกใช้งานนะครับ งบประมาณการก่อสร้างครับหลังจาก ได้กำไรจาก หนังเรื่องคู่รัก สิบล้านบาท ก็นำมาสร้างโรงภาพยนตร์ที่นี่ชื่อคู่รัก รามา เนื่องจากรายได้นั้นมาจากภาพยนตร์เรื่องคู่รัก เบื้องต้นสมัยก่อนเลยชื่อว่า คู่รักรามาครับ ท่านที่สนใจเรื่องราวของโรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็สามารถที่จะ สืบค้นข้อมูลครับเมืองทองรามาสิงห์บุรี ในส่วนของบันไดโค้งแล้วก็ซุ้มประตูโค้งครับ ก็ถอดแบบมาจากโรงหนังสกาลาที่กรุงเทพครับ ส่วน โรงภาพยนตร์สกาลา ก็ได้ชื่อตาม โรงอุปรากรทรีโตอัลลาสกาลาเมืองมิลานประเทศอิตาลี โดยคำว่าสกาลา ครับ หมายถึงบันไดครับ บันไดโค้งก็จะอยู่ ตรงกลางเป็นจุดศูนย์กลางของอาคารที่หรูหราแห่งนี้นะครับ นี่คือเรื่องราวที่ โรงภาพยนตร์เมืองทองรามาเกี่ยวข้องกับสกาลากรุงเทพ ให้ได้ชมมุมนี้ก็จะเห็นป้ายสกาลาและบันไดที่ มีความคลาสสิกครับ ในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก ครับ โรงหนังสกาลาก็ ถูกสั่งปิดถาวรเนื่องจากฉายหนังโป๊นะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็เป็นการปิดตำนาน โรงภาพยนตร์ เมืองทองรามา นี่คือตำนานที่น่าสนใจ ของโรงภาพยนตร์แห่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ชมป้ายข้างนอกที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมให้ชมมุมนี้เพื่อให้เห็นบันได ในภาพรวมที่เป็นบันไดโค้งๆสวยงาม แล้วก็ซุ้มที่อยู่ด้านนอก ที่เป็นซุ้มโค้งครับที่เป็นการถอดแบบออกมาจาก โรงภาพยนตร์สกาลาที่กรุงเทพมหานคร ในขณะเดียวกันปัจจุบันนี้นะครับ เราก็จะเห็นแมสคอตของ สิงห์บุรีนี่คือแมสคอตที่อยู่ด้านหน้า ทำให้ รู้ว่าเรามาเยือนเมืองสิงห์บุรี ครับแล้วก็เห็นมี ป้ายที่คล้ายๆชื่อภาพยนตร์นะครับ แต่นี่คือป้ายที่เรียกว่าเป็น Walking Street นะครับ สิงห์บุรี Walking Street ถนนคนเดินสิงห์บุรี ก็หวังว่าเรื่องราวของ โรงภาพยนตร์เมืองทองรามา ที่ถอดแบบมาจากสการา ที่กรุงเทพมหานคร จะช่วยทำให้ท่านได้ หวนคิดนึกถึงอดีต ได้เห็นบันไดโค้ง บันไดโค้งซึ่งคำว่าสกาลา หมายถึงบันได ที่ถอดแบบมาจากสกาลาอิตาลีครับ ครับนี่คือบรรยากาศ ที่หลายท่านถ้าเคยมาที่นี่เมื่อครั้งอดีต ก็คงจะจดจำเรื่องราว หวนคิดถึง เรื่องเก่าๆได้ครับ น่าเสียดายที่ปิดตำนานไปนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หลังจากเปิดในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เหตุผลในครั้งนั้นก็คือการฉายหนังโป๊ครับ ก็เลยถูกสั่งปิดถาวร ถนนเส้นที่ยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อว่าถนนวิไลจิตรครับ ที่เมืองสิงห์บุรี ถ้าเรายืนมองจาก ฝั่งสันเขื่อน เราจะเห็นมุมนี้ครับที่เขียนว่าเมืองทองรามาอยู่ด้านบน ลักษณะของฟอนต์ ฟอนต์ที่เขียนชื่อโรงภาพยนตร์ นั่นคือฟอนต์ที่เป็นฟอนต์สำหรับชื่อโรงหนัง เราจะเห็นลักษณะนี้อยู่ ทุกเมืองนะครับที่มีโรงหนังสมัยก่อน ฟอนต์แบบนี้เลยครับ เมืองทองรามา สมัยแรกเริ่มชื่อว่า คู่รักรามานะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ก็ทำหน้าที่เป็นโรงหนังได้ไม่นาน มีการเปลี่ยนมือในเวลาไม่นานก็เปลี่ยนมาเป็นเมืองทองรามา หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็มีการฉายหนังโป๊ พอมีการฉายหนังโป๊ ก็เลยมีการถูกสั่งให้ ปิดกิจการแบบถาวรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา ที่นี่จึงเป็นตำนานของเมืองสิงห์บุรี ที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งครับ เผื่อท่านจะมองหาโรงภาพยนตร์เก่าๆที่ยัง ได้รับการเก็บไว้ขับบันทึกไว้ ให้คนรุ่นใหม่ๆได้ชม ทุกวันนี้ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์ที่อยู่ตามห้างโรงภาพยนตร์ที่แยกออกมาตั้งต่างหาก ที่เป็นของท้องถิ่น จะไม่หลงเหลือแล้วนะครับ ครับได้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปยังส่วนที่เป็น ป้ายของเมืองทองรามาให้ได้ชมใกล้ๆกันนะครับ ครับซุ้มโค้งแบบนี้ครับ ที่เป็น รูปแบบสกาลาครับ ถอดแบบมาจากโรงภาพยนตร์สกาลาที่กรุงเทพ ช่วงนี้ผมให้ชม ตัวอักษร ที่เป็นชื่อของโรงภาพยนตร์นะครับ เมืองทองรามา สำหรับประติมากรรม ที่เป็นแมสคอตที่ตั้งอยู่ด้านหน้านะครับ ชื่อว่าใจใจสิงห์ ก็เป็นแมสคอตส่งเสริมการท่องเที่ยวครับของ เมืองสิงห์บุรี ครับก็ได้รับการนำมาติดตั้งไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่ง ของเมืองสิงห์บุรีเองก็เป็นเมืองที่มีเรื่องของปลานะครับเราก็จะเห็นแมสคอตที่เป็นปลา ครับก่อนจะจบคลิปเราชม คำว่าสกาลาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่สกาลานั้นหมายถึงบันได แล้วก็ความโดดเด่นของโรงภาพยนตร์สกาลาที่กรุงเทพก็จะเป็น บันไดโค้งแบบนี้นะครับ ลักษณะบันไดโค้ง ที่อยู่ด้านในเพื่อขึ้นไปยังห้องชมภาพยนตร์ หวังว่าเรื่องราวของ สกาลา เมืองทองรามา หรือในอดีตครั้งแรกนั้นชื่อคู่รักรามา จะอยู่ใน ความทรงจำแล้วก็เก็บไว้เป็นเรื่องราวให้เราช่วยกันอนุรักษ์หรือเก็บสตอรี่ ของสถานที่นะครับ ขอบคุณทางสิงห์บุรีที่ ยังคงเก็บรักษา สิ่งนี้ไว้ ให้เราได้มาชมได้มาเรียนรู้ ป้ายต่างๆยังคงถูกรักษาไว้อย่างดี ครับ ผม พยายามเดินชม เดินรอบเพื่อให้ท่านได้ สัมผัสบรรยากาศ เรื่องราวเก่าๆ ในยุคที่ยังไม่มี e-ticket ครับ เป็นยุคที่มาซื้อตั๋วแล้วก็ชมกัน ครับนี่ก็คือหน่วยงานต่างๆเช่นหน่วยงาน กระทรวงวัฒนธรรมครับ สมาคมในท้องถิ่น ครับที่ช่วยกันดูแล ทรัพยากรการท่องเที่ยวนะครับ ของ เมืองสิงห์บุรี ไว้ให้ลูกหลานให้คนรุ่นใหม่ได้ชม ยิ่งมี เรื่องราวมาประกอบนะครับยิ่งทำให้ความน่าสนใจ มากขึ้น ก็ฝากทุกท่านว่า ถ้ากำลังมองหาสตอรี่เก่าๆเกี่ยวกับโรงภาพยนตร์ต้องมาที่สิงห์บุรีแนะนำครับ สถาปัตยกรรม ในรูปแบบของสกาลา ที่ถอดแบบมาจากเมืองมิลาน เทสโตรอัลล่าสกาลานะครับโค้งๆแบบนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวนะครับ สถานที่เก่าๆของเมืองสิงห์บุรี ได้ชมโรงภาพยนตร์ในตำนานของสิงห์บุรี มีโอกาสกลับมาที่สิงห์บุรีเมื่อไหร่ผมก็จะมาถ่ายภาพถ่ายคลิปที่นี่มาอัปเดตนะครับเราจะเก็บมุมสวยๆมุมนี้ไว้ด้วยกัน มุมนี้ครับที่มีป้ายเมืองทองรามา หรือเดิมชื่อคู่รักรามา ครับมุมกว้างแบบนี้นะครับ ได้ครบถ้วนทั้งอาคาร ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือแชร์เรื่องราว สตอรี่ของท่าน ที่เคยมีที่นี่ ที่เคยรู้จักที่นี่ ที่เมืองสิงห์บุรี